สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาชีกกอกนะคะ วันนี้ป้าพามา งานกาชาดสกลนครนะคะ มาเลาะ งานกาชาดสกล
ภูพานเฮ อร่อยอร่อยนะครับ
ป้าดูถ้าเขาเอ็ดนางงามแท้
ใครได้ชิมแล้วจะติดใจ
เครื่องบิน
ไปซื้อต้นละ150ตายซะปลูกสองต้นบรอด
โอ้เสือเห็ดละโงก โอ้เสือเห็ดละโงกเฮ้ยละโงกเหลือง เสือเห็ดละโงกเหลือง เสือเห็ดละโงกเหลืองละโงกค่ะ โอ้เนี่ยไปต้อนน้องไพลินนี่
อาชีวศึกษาสกลนครบริการตัดผมฟรีนะครับ
ไปฝากน้องไพลิน
ใครที่ผมยาวเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยแล้วท่านจะได้ตัด
ไปกินข้าวกับไป
หล่อๆนะครับ ตัดแล้วสวยตัดแล้วหล่อผู้หญิงก็ตัดได้ผู้ชายก็ตัดดี ตัดแล้วมั่งมีสีสุขซื้อลอตเตอรี่เอานะครับอยากรวย
ค่อยเราไปหา ค่อยเราไปซื้อขนมไป
ไปหา ไป ไปก็ไป
วันนี้วันครูหวยไม่ออกครับออกพรุ่งนี้พรุ่งนี้รวย อยากรวยซื้อหวยอยากรอเข้ามาร้านตัดผมอาชีวศึกษาสกลนครบริการตัดผมฟรีนะครับมารับลูกค้าหน่อยแล้ว ตัดฟรีวันนี้ตัดฟรี วันนี้วันครู
เออเลยอากาศแล้วก็เราไปตั้งให้
วันครูส่งนักเรียน เอาส่งนักเรียนลูกมาเข้ามาเลยตัดฟรี ตัดเสร็จแล้วก็ไปกินภูพานเฮนะครับ อายุยืน เอารับลูกค้าหน่อยมาเลยลูกมา ตัดผมฟรีนะครับนักเรียน นักศึกษาตัดฟรีครับผมยาวแล้วตัด
เอาของรับแชร์ไปอยู่บ่ยอดแชร์อยู่บ่
ตอนนี้ช่างเรามี10 กว่าชีวิตนะครับมาบริการ ประชาชนจากอาชีวศึกษาสกลนคร ตัดผมฟรี มาลูกแบบเสื้อลายมาลูกแบบโรงเรียนตัดไหมเราลูกตัดไหมไปจับฉลากกันได้ ไปจับจักรยานก่อนแล้วค่อยมาตัดก็ได้
โอ้พักเรา
ภูพานเฮมาครับนี่เจ้าของ แรงไม่มี ครับ ข่าวดีนะครับจะประชาสัมพันธ์ให้ฟังว่าภูพานเฮ ทานแล้ แข็งแรงไม่มี มีน้ำยา บำรุงหัวใจด้วยนะครับบำรุงโปรตีน ไวอาก้า ไม่มีนะครับมีนิดนึง
หนังมันก็ไหลลงมานี่นะ
สำหรับป๋าที่ขายส้มนะไวอาก้าไม่ต้องใช้
เอาเลยเอาออกซะก่อนบ่เนี่ย
<laughs> แข็งอยู่แล้ว
เจอไหม
สวัสดีครับ อาชีวศึกษาสกลนครบริการตัดผมฟรีสำหรับผู้หญิงและผู้ชายตัดได้หมดครับ ไม่มีถอนงอกครับมีแต่ตัดผม <laughs> เดินไม่เมื่อยเมื่อยแข้งเมื่อยขาบริการนวดแผนโบราณ ฮัลโหล ผมไม่มีแล้ว เฮ้ยตัดผมฟรีฮัลโหลฮัลโหลเล่นเลย
แม่นแหละ
เฮ้ย skinhead <laughs> มี
ป้าแตน
สั่งอะไรเขาเนี่ย
ใช่ไหม ป้าแตน จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
อยากสวยอยากหล่อเชิญครับ
เป็นจังไหน
แวะกินข้าวค่ะ
อาชีวศึกษาสกลนคร
กินข้าวมา
แวะนำก่อน
อยากร่ำอยากรวยเชิญซื้อลอตเตอรี่นะครับ 80 บาท
จำหนูได้ปะล่ะ
เขา
20
จำหนูได้ปะล่ะ
เห็นไหมภูพานเฮนี่แหละของแท้
ไปบ้านขอ
มาก็ไป เพาะไปปลูก
ยังว่าหนาแล้วคุณอยู่ไหน
เออพี่น้อง
กินได้แต่ตัวต้นมัน
ผู้เดียวทำไมพี่น้องบ้านขอ
พี่น้องบ้านคอตอนนั้นพี่น้อง
ยังว่าไหน
ฮะ
มันก็ว่าอยู่คืออันไอ้ขนาดเห็นบ่
พี่น้องตาซ่า พี่น้องบ้านคอ
ก็ได้มางานเนี่ย
มาแต่วันครูก็เลยผ่านมา
พี่น้องผู้พองนะเรามาจากบ้านคอ
เลยมา
อาชีวศึกษาสกลนครบริการ
ไปละ
จ้า
ตัดผมฟรี นะครับ
มาแต่วันเลยมานี่เลยมาแต่วันครูเลยไปเที่ยว
ตัดผู้ชายผู้หญิง ตัดได้หมด
อ๋อมันยังไงวะ
จ้า
ยังว่าหนาคุณพูดยังว่า
รู้พอมา
ไม่แข้งไม่ขาบริการ
ฮะ
รู้ปู่มา
นวดแผนโบราณ
ลูกปูมา
ฟรี
แม่น
ลูกปูมา
โอ้มันจำหน้าได้แล้วว่าทำไมชื่อไม่ได้
เอาข้าวสัก เอาข้าวหรือเป็นกระติบหรือเป็นโอติ๊บเว้ย เอาสักติ๊บ เอาสาม
สาวติ๊บนึงก็ได้ติ๊บเดียว
ติ๊บเดียวบอก เอาข้าวอีกติ๊บหนึ่งจ้า เอาข้าวอีกติ๊บหนึ่ง
ต้องฟังเพลงนั้นมีเพลงหนึ่ง อาชีวศึกษาสกลนครบริการตัดผมฟรีนะครับ เดินมากๆเมื่อยนวดแผนโบราณฟรีนะครับ
เราก็จืด
ไม่แข้งไม่ขา ปวดเมื่อย บริการนวดแผนโบราณฟรี
เราแล้วถามเป็นได้นะฮะว่าพูดซื้ออะไรไม่ได้
บริการนวดแผนโบราณครับตอนนี้หมอเรามีหลาย มาลูกมาตัดผมฟรี ตัดไหมส่งนักเรียน ส่งนักเรียนลูกตัดแล้วรอ
เล่นในไฟตัว
เชิญนะครับอ๋อมีดนตรีให้ฟังด้วยครับ เชิญเลยเชิญเลยเชิญเลยถ้าเขามาก็ระบุว่าเขามา เดี๋ยวมีเล่นดนตรีสดนะครับ เหมือนอะไรนะ ดนตรีสดกับนักร้องสดคล้ายๆกันนะครับไม่ได้ลวก ไม่ถูกน้ำร้อน อาชีวศึกษาสกลนครบริการตัดผมฟรีนะครับเอานักเรียนอยากรอเข้ามาเลยลูก skinhead มา เข้ามาเข้ามาตัดฟรีวันนี้ฟรีทั้งวัน วันครู วันครูตัดให้นักเรียนฟรีครูก็ฟรีนะครับ มาแม่มาแม่ลูกชายลูกสาว โอ้ลูกชายไม่กล้าตัดนี่ หน้าใส
ซื้อปลาเผาเถอะต้องทำได้สุดเท่าเลยเนาะ
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ข้าวปุ้นเมียง
ไม่กลัวไม่กลัวตัดแล้วรอนะลูกนะ ตัดแล้วแม่จำไม่ได้แม่ไม่ตี ตัดแล้วแม่ไม่ตีรู้ไหมอ่ะ แม่ให้กินนมอย่างเดียว มาลูกมาเอาไปพักผ่อนก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยมาตัด บริการตัดผมฟรีนะครับจากอาชีวศึกษาสกลนคร ตัดได้ทั้งชายทั้งหญิง หญิงซาลอนเปิดแล้วนะครับ ผู้หญิง ข้างหน้าครับซ้ายมือข้างหน้าเป็นซาลอนนะครับ ตัดผมชายเชิญทางนี้นักเรียน ตัดผมฟรีนะลูกนะมาโอ้ตัดแล้วหล่อเลยเหมือนฝาแฝดนะเนี่ย ตัดไปลูกนะ ส่งนักเรียนก็ตัดได้นะครับ นักเรียนตัดผมฟรีนะลูกนะ จับฉลากอะไรเรื่องกาชาดเลย อาชีวศึกษาสกลนคร บริการตัดผมฟรี ฟรีทั้งวันทั้งคืน ฟรียันพรุ่งนี้นะครับ ตัดผมฟรี ข้างหน้ามีเสริมสวยนะครับ ข้างหน้าสแตนสีเขียวนะครับสี สวัสดีครับ อาชีวศึกษาสกลนครบริการตัดผมฟรีตัดไหมครับ ตัดเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยเอาช่าง รับลูกค้าหน่อยนั่งคอยได้ครับ นั่งคอยนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ลูกค้ารับลูกค้าหน่อย นั่งคอยครับ ตัดแล้วสวยแล้วหล่อ ตัดแล้วรวยจำไม่ได้ จำไม่ได้ จำได้แต่คนข้างบ้าน โอ้วันนี้ลำไยมีลำไย อยากลำไยเจอกับเงาะ ลำไย ลำไยมาแล้วนะครับ มาแต่มะขาม มะขามเพชรบูรณ์ อาชีวศึกษาสกลนครบริการตัดผมฟรีนะครับ โกบอสก็ตัดนะครับ โกบอสไปจับฉลากก่อนเด้อเอามอเตอร์ไซค์ ปรากฏว่า น้ำยาล้างจานก็เยอะ มาม่าก็มี อาชีวศึกษาสกลนครบริการตัดผมฟรีครับ มาลูกมาตัดฟรีตัดฟรี โอ้ยยังอยากรออยู่ ยังอยากรออยู่ นั่น
ดีสอง
ก่อนเดี๋ยวจับฉลากก่อน รอเมียก่อน ซื้อของให้ใช้เงินให้หมดก่อน เอาเงินมา 20,000ใช้หมดแล้ว หมดไป 30,000อาชีวศึกษาสกลนครบริการตัดผมฟรี ตัดฟรีทั้งวันนะครับ ตัดแล้วท่านจะโชคดีซื้อลอตเตอรี่ก็ถูกครับ
ปวดว่าไป ส่วนลอตเตอรี่
ส่งนักเรียนเสร็จแล้ว
อยากกินลิ้นจี่ ไม่อยากไม่แซ่บ
บริการตัดผมฟรี
หากินสีใหญ่
จากอาชีวศึกษาสกลนคร เอ้า ตัดผมฟรีลูกเรียนตัดไหมลูกตัดไหม ว้าอยากเสียเงินใช่ไหมล่ะวันนี้ฟรี ไม่กลัว
เบิร์กับฮ้ออยาก
กลัวแม่ไม่ได้จ่ายตังค์
มันยังไม่ได้บอกขนมมันยังมีมา
กันเลาะแล้วเนาะอยากมากินข้าวมันไม่อยากกินข้าว
มากเมื่อยแข้งเมื่อยขาบริการนวดแผนโบราณนะครับ วิทยาลัยอาชีวศึกษาสกลนคร บริการตัดผมฟรี และก็มีนวดแผนโบราณ ตอนเย็นมี อาหาร โภชนาการ อาหารคลีนนะครับ วิทยาลัยอาชีวศึกษาสกลนครบริการตัดผมฟรีครับ นวดแผนโบราณก็ฟรีครับ เรียนก็ฟรีนะครับ น้ำดื่มไม่ฟรีครับ7 บาท โอ้คนมาไทยซื้อของลูกเลย <laughs> ก็แบ่งกันดื่มบ้างเลย วิทยาลัยอาชีวศึกษาสกลนครบริการตัดผม
ก็เขาห้าเสียง
ฟรี
หวานจะแบบยาช้างคน
ฟรีจนถึงปีหน้าครับ
มันเจ็บท้องก็เลยจะหากินข้าวนะมันไม่กินมันจะกินกระดอง
อาชีวศึกษาสกลนครบริการ หลายสาขาวิชาชีพนะครับบริการตัดผมฟรีผมยาวเชิญข้างในครับ
ไม่อยากจะไหน
ตัดแล้วสวยแล้วหล่อครับ
ไม่ได้ ไม่ก็เข้ามาเลย
เมียจำไม่ได้
ว่าอะไร
เอาลูกมาตัดไหมเข้ามาแล้วมา ตัดฟรีลูกตัดฟรีวันนี้ฟรี
ไม่ต้องตอบก่อน
ตัดแล้วหล่อได้